สนุกรู้ลงมือทำ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องจรวดกระดาษ โดยคุณครูวิชุนี รักวีรธรรม สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆหลายๆคนเนี่ยพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์จรวดกระดาษกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์จรวดกระดาษได้นั้น เราก็จะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมคะอ่าจรวดกระดาษที่เด็กๆเคยเห็นก็คงจะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่ะในวันนี้นะคะคุณครูมีอุปกรณ์มาให้เด็กๆเลือกค่ะ มีกระดาษดินสอ สี แล้วก็กรรไกรค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่าอ่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะใช้ในการประดิษฐ์จรวดกระดาษค่ะ ได้คำตอบกันหรือยังคะ เอาละมาดูกันเลยว่าตกลงแล้วเราจะใช้อะไรบ้าง นั่นก็คือใช่แล้วนะคะ เราจะใช้เพียงกระดาษกับสีนั่นเองค่ะ สำหรับกระดาษนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษสีเขียวนะคะ ที่คุณครูได้แจกไปให้นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการพับจรวดแบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเป็นภาพให้ดูก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพับกระดาษเข้าหากึ่งกลางตามรอยเส้นปะนะคะ ดังรูป จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยกำหนดแนวพับค่ะ แล้วก็พับปลายแหลมนะคะ เข้าตามลูกศรที่ดูดังรูปได้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็ให้กำหนดแนวพับอีกครั้งค่ะ แล้วก็พับลงมาตามลูกศรชี้ จากนั้นให้พับครึ่งเข้าหากันดังรูปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กำหนดแนวพับแล้วก็พับปีกลงตามแนวเส้นประเป็นดังภาพเลยค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็จะตกแต่งให้สวยงามค่ะ เอาละค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ เด็กๆคนไหนตามไม่ทัน ต่อไปคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ
จากที่เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษขึ้นมาเลยค่ะ กระดาษนะคะให้ใช้กระดาษสีเขียวนะคะ ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ จากสามเหลี่ยมแบบนี้ให้นักเรียนคลี่กระดาษออกค่ะ อ่า เมื่อคลี่กระดาษออกก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ย พับค่ะ พับให้เป็นมุมแหลมๆด้านบน โดยพับปีกด้านนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวดูคุณครูนะคะ เวลาพับนะคะ ให้นักเรียนเล็งให้ดีๆนะคะ ถ้าเกิดปลายจรวดของเราเนี่ย มันแหลมนะคะ มันก็จะยิ่งสวยงามนั่นเองค่ะ อ่า เมื่อเราเล็งได้แล้วเราก็ พับรูดลงมาเลย เมื่อได้ข้างขวาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำด้านซ้ายค่ะ นักเรียนสามารถพลิกกระดาษได้เลยนะคะ เอาตามที่นักเรียนเนี่ยถนัดได้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นป้ายแหลมๆแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า พอได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยพับค่ะ พับปลายแหลมๆเนี่ยขึ้นไปด้านบนประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อ่า พับขึ้นมา หลังจากพับแล้วนะคะ เราก็จะพับ ด้านบนตรงนี้ลงมาอีกหนึ่งทีค่ะ อ่า เป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ของเด็กๆเหมือนคุณครูไหมเอ่ย อ่ะ เมื่อถึงตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ย พับครึ่งค่ะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ พับครึ่ง อ่า ก็จะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เรายัง ร่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องทำปีกของมันขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราได้ที่จับแล้ว อ่ะ เราก็จะพับปีกของมันด้านบนเนี่ยลงมาค่ะ เพื่อ เป็นปีกสำหรับการร่อนนั่นเอง อ่า ข้างที่หนึ่ง เสร็จแล้วกับหลังหันค่ะ พับลงมา เป็นข้างที่ สอง อ่า เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จรวดของคุณครูเนี่ยยังไม่สวยเลยค่ะ คุณครูต้องเอาไปทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ ก็จะตกแต่งอาจจะใช้เป็นสีเมจิกนะคะ หรือว่าเด็กๆเนี่ยมีสีไม้ก็สามารถใช้สีไม้ตกแต่งได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูมาก่อนที่จะนำไปเล่นกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ชมทั้งภาพขั้นตอนนะคะ แล้วก็คลิปการสอนการพับแล้ว ให้เด็กๆเนี่ยพับให้สวยงามตกแต่งให้สวยงามแล้วอย่าลืมอ่าถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูก่อนที่จะนำไปเล่นกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปละค่ะ